ต่อเมื่อกี้มันหยุดอัดอัตโนมัติน่ะ เฮ้ยเพื่อนอ๋อเพื่อนช่วยแล้ว มันไม่รู้ตอนนี้เมื่อกี้ผมจะบอกไปยัง ประมาณว่าเราสามารถตายได้แล้วเพื่อนถ้าช่วยเพื่อนช่วยทันเวลาก็ดี ช่วยไม่ทันเวลาเราคือเราไปเริ่ม ประมาณว่ามันแพ้ได้3รอบนะเฮ้ย ถ้าตายยกตีคือเริ่มที่จุดเริ่มต้นไง ไอหมีอยู่ไหนวะ มันมีกี่ตัววะ เอา สักงั้น มีไอหมี2ตัว ตอนแรกมันจะมีนกด้วยไง ไม่รู้ว่าบัดดี้แคมถ้าไม่เสียตังค์มันจะอัดได้แค่10 นาที โอเคเฮ้ย จัดการไอหมีนี่ก่อนหมีนี่ใกล้จะตายแล้วเนี่ยไอหมีตัวเนี้ย อุ้มต้มซ้ำจัดแบบคิดโคเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยโอ้ เฮ้ยโดนกระแทกเข้าใส่ให้แล้วไงโอ้โห ไปก่อนเลยจิ๊บจ้าจ้า แม่งแล้วเล็งผิดตัวเว้ยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยปล่อยอย่าปล่อยพลังใส่ดิเมื่อกี้มันปล่อยพลังขึ้นเต่าแล้วเร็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 วเฮ้ย ไม่เอาตัวนี้ โอ้ยคันชิบหาย จัดสักหน่อยอ่ะของแบบนี้มันต้องลอง ไอ้ตัวนั้นไปไหนหรอ เฮ้ย มาไอ้ปีศาจร้ายไอ้ชั่ว อุช อุชอุชอุชตายซะอี แล้วไอ้คงกูไป แพ้ซะ นี่ ขอจัดการเชนกนี่ก่อนรำคาญแม่งละเฮ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอ้าอุ้ย ถ้าเทียบกับเกมนี้กับ Dark Souls คือว่าผมว่า Dark Souls มันยากกว่านะเกมนี้เล่นง่ายมันไม่ถึงกับเชิงง่ายมากอะ แต่มันแค่ท้าทายเฮ้ย ผมลืมไปมันมีท่านี้ด้วย อุ้ย ไอ้นกชั่วเอ้ย เก็บปล่อยพลังขึ้นตนไม่ได้หรอกไอ้เจ้านกชั่วอุ้ย อุ้ย พระเวอร์ชันเก่าเล่นยากกว่านี้อีก เฮ้ยเฮ้ยเอาทุกคนเฉยไอ้เหี้ย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมขอโทษขอไปสำหรับคำหยาบ โอ้โดน ผมหลบไม่ทันนั่นแหละปัญหาคือผมหลบไม่ทัน เฮ้ยเขาได้ช่วยผมที คงช่วยยากอยู่นะสปลาดอยู่ใกล้ขนาดนี้ขอบคุณอลิสะไป เอา ไอหมีเวนเอ้ย ช่วยหน่อยเพื่อน เกลียดไอหมีมา ขอค่ายที่นี่ก่อนไอ้นกอะ เฮ้ยจ่า ไอ้นกจะตายอยู่แล้ว ฮึบ เดี๋ยวรู้จริงทำไมสปาร์ตมันไม่ตีกันเอง โอเคมาต่อ ทำลายมัน ยอมรับความพ่ายแพ้ซะเถอะเจ้าปีศาจร้าย จงยอมรับความพ่ายแพ้ จงยอมรับความพ่ายแพ้เถอะ กูยอมถึงกูจะแพ้แต่มึงก็ต้องแต่มึงอะไรต้องฝ่ายพ่ายแพ้เจ้านกยักษ์ เฮ้ย มันระยะมันไกลจังวะเชี่ย มันมีคนประเภทหนึ่งนะเว้ย เล่นแล้วหัวร้อนก็ผมนี่แหละ หรือบางคนแม่งมันดูคลิปหน่อยแล้วมันพูดว่าเฮ้ยทำไมมึงเล่นโง่จังวะมึง ไม่ทำอย่างงู้นมึงไม่ทำอย่างงี้ผมอยากบอกว่ามึงมาลองเล่นเองไหมครับอย่างเงี้ย ผมดูน่าสนใจข้างนอกเลยผมอยากรู้ว่าพวกมึงมาลองเล่นเองไหมไอ้พวกที่มันชอบว่ากูอะ มึงมาลองเล่นเองไหม มันมี แล้วผมขอถามก่อนเถอะมันมีปัญญาซื้อเล่นเหมือนกูไหมพวกที่ด่าเนี่ย มันมีนะเว้ยพวกที่เคยด่าเนี่ยอยากรู้ว่ามันมีปัญญาซื้อเล่นแบบกูไหมถามจริง เจออย่างนี้หน่อยเจออย่างนี้หน่อยแตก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 หนึ่งสวยพี่สวยตุ่ม ไม่นกมันอึดจังวะ มันจะฆ่าไอ้นกก่อน แค้นใจมาหลายปีแล้ว เลย2 นาที ผมแค้นใจมานานแล้ว ตุ้ม เราต้องเจอสักหน่อยเว้ย อิช อิช แม่งเอ้ยปีศาจร้าย ศึกนี้ลูกกูกับมึงตายสัตว์แล้วมึงต้องตายคาตีนกู พอกูกับมึงแล้วตัดสินกันแล้วไอ้เจ้านกตอนไปก็ตามมึงแล้วไอ้เจ้าหมีบ้า บูม เป็นตะบูรุมเป็นตะบรูม ตุชอุชอุช อุชอุช รอบนี้กูกับมึงตัดสินกันเจ้าหมีบ้า อลิสะไปเถอะปะคุณอลิสะคุณไปกันเถอะปะ รอบนี้กูกับมึงต้องตัดสินกัน ตัดสินกันตรงนี้เลย มา โอ้นี่ไงอุ้ม ปุ้ม อุ้ม แม่งเอ้ยมันต้องเจออย่างนี้ไอ้อุ้ม นัดที่ แล้วก็นัดสุดท้ายตูม อย่างนี้หน่อย ร่างกายมึงต้องแตกแหลกสลายอุ้ยเอ้าพลาดเฉยยังไม่พลาดหรอกเว้ยแก